ทุกคนครับผมร้อยเอกนวเทพครับ นะครับจากกองสิทธิกำลังพลนะครับ ก็จากเท่าที่ ดู ได้ยินเสียงไหมเนี่ย โอเคนะครับ จากเท่าที่ดูหน้าตาของผู้รับ ฟังอบรมวันนี้ก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ บางท่านอาจจะเห็นผมมาเมื่อสักหลายปีที่แล้วที่ตระเวน อบรมสิทธิกำลังพลให้พวกท่านฟังนะครับ ก็ยินดีที่ได้กลับมา ให้ความรู้หรือว่า มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับการสิทธิกำลังพลกันอีกในครั้งนี้นะครับ วันนี้ได้รับมอบหมายจาก กองสิทธิกำลังพลว่าให้ดำเนินการ อบรม แต่อย่าเรียกว่าอบรมดีกว่าครับเรียกว่า มารื้อฟื้นความทรงจำในวัยเด็กเราดีกว่าว่าในการดำเนินการด้านสิทธิกำลังพลเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องสินไหมทดแทนแบบนี้ มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน20 นาทีนะครับ ในการบรรยายในครั้งนี้นะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ วันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสินไหมอยู่3หัวข้อนะครับข้อที่1คือหลักเกณฑ์ในการขอรับเงินสินไหม3ประเภท3ภาคนะครับ เรื่องที่2คือ ปัญหาที่พบบ่อยในการขอเงินสินไหม แล้วก็ข้อแนะนำต่างๆที่ผู้บัญชาท่านให้ความกังวลแล้วก็ ให้หน่วยดำเนินการนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่อง สินไหมทดแทน ทราบหรือไม่ว่ากำลังพลกองทัพบกเราเนี่ย ทั้งในยามปกติและการสนามเนี่ยกองทัพบกได้ทำ ประกันชีวิตไว้ให้นะครับ โดยเราจะแบ่ง ประเภทของการประกันชีวิตไว้2ลักษณะใหญ่ๆหนึ่งคือในที่ตั้งปกติ กับสินไหมในเวลา ปฏิบัติราชการสนาม ทีนี้พอพูดถึงราชการสนามเนี่ยมันก็สามารถแบ่งย่อยได้อีก2ประเภทคือราชการสนามในสายงาน ในแผนป้องกันประเทศ กับราชการสนามในแผนสายงานของกรมนนะครับ เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์สินไหมของกองทัพบกเนี่ย หลักๆเลยจะมีอยู่3ระเบียบที่เกี่ยวข้อง นะครับ ระเบียบตัวที่1เรียกว่าระเบียบทบว่าด้วยการจ่ายเงินสินไหมทดแทนประเภทพิทักษ์พลนะครับพ.ศ. 2565ระเบียบตัวที่2คือระเบียบของสปกทบครับ ว่าด้วยการจ่ายเงินสินไหมทดแทนประเภทภัยสงครามปี 2564 แล้วก็ระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการจ่ายเงินค่าเสียทดแทน ประเภท พิทักษ์พลกระทรวงกลาโหมปี 2553 ระเบียบแต่ละประเภทเนี่ยครับมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องเท้าความกลับไปเมื่อนานมาแล้วเนี่ยกองทัพบกเนี่ย มันเป็นข้อกำหนดทางกฎหมายสำหรับหน่วยงานใดก็ตามที่มี พนักงานหรือเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติงานเกินกว่า200คนขึ้นไปเนี่ย หน่วยงานนั้นหรือองค์กรนั้นจะต้องจำเป็นที่ต้องทำประกันชีวิตเรียกว่าประกันชีวิตแบบกลุ่ม นะครับ ประกันแบบกลุ่มคืออะไรประกันแบบกลุ่มคือ เหมือนกับเป็น เรียกว่า เหมือนกับเป็นเงินตอบแทนให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่หรือลูกจ้างขององค์กรนั้นเนี่ยกรณีที่เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บ จนถึงขั้นพิการในระหว่างปฏิบัติงานให้หน่วยงานของตนเอง โดยปกติทั่วไปแล้วนะครับถ้าเป็นหน่วยงานเอกชนเนี่ย เขาจะเรียกเก็บ เบี้ยประกันกลุ่มอย่างเงี้ยจากตัวพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ของเขาเอง สะสมไป ปีนี้ส่งไปแล้วยังไม่ใช้ยังไม่เคลมปีหน้าสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงวันที่ต้องใช้ วันที่ต้องถูกปลดออกจากมีความพิการหรือว่าตายจากการทำงานเนี่ย เขาก็จะเอาเงินจากที่เรา สำรองหรือว่า สะสมไว้เนี่ยเอามาจ่ายทดแทนให้เรา แต่กองทัพบกเนี่ยไม่ได้เรียกเก็บเงินเบี้ยประกันจากกำลังพลกองทัพบกเลยสักคนเดียวสักบาทเดียวนะครับ ใช้เงินจากกองทุนสวัสดิการทหารบกเนี่ยเป็นตัวจ่ายเบี้ยประกันให้กับบริษัทประกันทุกๆปีนะครับปีละประมาณ100 กว่าล้าน นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากองทัพบกได้ทำตามกฎหมายว่าการเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเรามีกำลังพล ในกองทัพบกเกินกว่า200 คน นะครับ พอต่อมาเนี่ย <coughs> ประมาณปี 40 เป็นต้นมาเนี่ย เริ่มมีการปฏิบัติราชการสนามมากขึ้นมีการสูญเสียมากขึ้น ก็เลยมีการจะทำเงินสินไหมทดแทนเรียกว่าของสงครามขึ้นมา ให้กับกำลังพลกองทัพบกที่ออกปฏิบัติการสนามในสายงานของสกทบนะครับ ก็จ่ายกันไปทำกันไปเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปี 52 นะครับ ก็มีมติครม.อันหนึ่งตั้งขึ้นมาว่าให้จัดตั้งศูนย์ในการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับหรือว่าสอบต.เนี่ย ดำเนินการให้ความช่วยเหลือด้านสิทธิกำลังพลให้ค่าทดแทนในการเสียชีวิตหรือการบาดเจ็บของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานใน จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับขึ้นมาตัวนึงครับก็เลยเป็นที่มาของ ทำไมจึงมีระเบียบว่าด้วยสินไหมทดแทนเนี่ย3ตัวนะครับ แล้วใครคนไหน กำลังพลประเภทใดจะได้รับเงินสินไหมประเภทใดนั้นน่ะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคำสั่งที่ให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการนั้นน่ะ เป็นคำสั่งอะไร นะครับ อย่างที่ผมเคยพูดเมื่อมาก่อนถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยบอกว่า สินไหมตัวแรกเนี่ยแค่นั่งทำงานอยู่ที่ทำงานธรรมดาเนี่ย เกิดน็อกช็อกตายไปขึ้นมาเนี่ยคุณรับเงินแล้วนะสินไหมทดแทนประเภทแค่คน นะครับ แค่มาทำงานนะครับแล้วก็เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการเนี่ยทบก็มีเงินสินไหมทดแทนให้แล้วหนึ่งตัว ยิ่งไปกว่านั้นถ้าคนคนนั้นมีคำสั่งให้ปฏิบัติราชการสนามเช่นกองกำลังต่างๆตามแนวชายแดนเนี่ย เกิดบาดเจ็บเสียชีวิตหรือทุพพลภาพจากการทำงานขึ้นมาเนี่ย ก็ไปรับเงินสินไหมภัยสงคราม ครับ ยิ่งไปกว่านั้นอีก ถ้าเกิดเป็นกำลังพลที่ปฏิบัติงานในจสตด้วยแล้วเนี่ย มันจะรับเงินทั้งภัยสงครามและสินไหมและคนกระทรวงกลาโหม ต้องสองตัวนะครับ เพราะฉะนั้นการจ่ายสินไหมทดแทนของใครก็ตามนะครับให้ดูพฤติกรรมการปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งเป็นหลัก นะครับพูดง่ายๆคือว่าถ้าไม่มีคำสั่งให้ไปราชการที่ไหนเลย รับพิทักษ์พลไปตอนเดียวจบ ถ้ามีคำสั่งไปราชการสนามไปงานสปก.รับภัยสงคราม ถ้ามีคำสั่งไปทำงานจสต.รับภัยสงครามและพิทักษ์พลกลาโหม ครับนี่จูนความเข้าใจก่อนนะครับ ต่อมา อัตราการจ่ายค่าสินไหมทดแทนปัจจุบันนะครับใช้ระเบียบปี64นะครับจะเห็นว่า ย้อนกลับไปก่อน อัตราการจ่ายเนี้ยเป็นระเบียบปี64แต่ทำไมฉบับนี้เป็นปี65เนื่องจากว่าในปี64นั้นน่ะ มันเป็นกรมธรรม์สินไหมทดแทนอยู่สองประเภทแยกออกจากกันคือพิทักษ์พล กับพิทักษ์พลพิเศษนะครับ พิทักษ์พลพิเศษคืออะไร คือ ข้าราชการทหารนะครับการสัญญาบัตรหรือว่าต่ำกว่าสัญญาบัตร ตัวติดทหารพรานลูกจ้างนักการราชการกองทัพบก เราเรียกว่าพิทักษ์พลพิเศษ แต่พิทักษ์พลคืออะไรก็คือให้กับนักเรียนทหารนะครับนักเรียนในร้อยนักเรียนสิบแล้วก็ทหารกองประจำการ ผู้บัญชาการหลักสูตรก็มองว่าในเมื่อมันเป็นเงินที่จ่ายเหมือนกันก้อนเดียวกัน ทำไมไม่รวมเป็นกรมธรรม์ประเภทเดียวกันไปเลยก็เลยมีระเบียบออกมาปี65ว่า ให้รวมทั้งสองประเภทนั้นกลายเป็นสินไหมประเภทพิทักษ์พลนะครับปี65นะครับนี่คือที่มาที่ไปว่า หลักเกณฑ์การจ่ายใช้ปี64แต่ระเบียบที่ใช้จ่ายคือระเบียบปี65นะครับ แต่ยอดเงินเท่ากัน มาดูยอดเงินที่ได้รับนะครับ ปัจจุบันเนี้ยถ้าตายวันเนี้ย นะครับถ้าในสายงานปกติเนี่ย ข้าราชการชั้นสัญญาบัตร รับ 150,000 บาท นะครับ ต่ำกว่าสัญญาบัตรนะครับรับ 60,000 บาททหารพรานพนักงานราชการรับ 30,000 นะครับ คำถามคือ แล้วเมื่อก่อนรับเท่าไหร่ล่ะ เมื่อก่อนถ้าเป็นสัญญาบัตรรับ 144,000 บาท ต่ำกว่าสัญญาบัตรรับ 56,600 บาท นะครับแล้วก็ทหารพรานพนักงานราชการเนี่ยรับ 28,800 บาท ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ กรณีพิเศษคือถ้าเป็นการแบบราชการในเวลาปกติแต่เป็นการฝึก การใช้อากาศยานหรือการทำงานที่เสี่ยงภัยเนี่ย เงินจากช่องสินไหมปกติเนี่ยจะคูณด้วย5เท่า สังเกตไหมครับ จาก150,000ไปกลายเป็น750,000ทันทีนะครับในกรณีเป็นสัญญาบัตรนะครับตัวนี้เป็นต่ำกว่าสัญญาบัตรก็เป็น300,000ก็ตามภาพฉายนะครับ ทีนี้ต้องมาเปรียบเทียบกับ ภัยสงครามนะครับ จะเห็นว่าตารางนี้เรามองว่าเป็นสินไหมในเวลาปกติ เทียบกับภัยสงครามเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นเงินที่ทางกองทัพบกสามารถอนุมัติจ่ายเงินได้เองเลยนะครับ ภัยสงครามเนี่ยก็จะไม่มีการเปลี่ยนยอดเงินครับกรมธรรม์ยังใช้หลักเกณฑ์ในการจ่ายเท่าเดิมคือ1สัญญาบัตรคือ1,200,000 บาทนะครับแล้วก็กระทรวงนะครับ 960,000 ทหารพรานพนักงานราชการเนี่ย 600,000 นะครับ เช่นเดียวกันกับ ทหารกองประจำการ คำถามคือทำไมนักเรียนทหารจึงไม่มีสินไหมภัยสงคราม คำตอบคือว่า นักเรียนทหาร นักเรียนนายร้อยนักเรียนนายสิบเนี่ยยังไม่ใช่ข้าราชการนะครับ ยังไม่มีสามารถมีคำสั่งออกไปปฏิบัติราชการสนามได้จึงไม่เข้าหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินสินไหมภัยสงคราม <coughs> โทษครับ ครับ ต่อไปนะครับ นี่ครับ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องที่สำคัญคืออะไรครับเขาบอกว่าไอ้การจ่ายเงินค่าสินไหม ต่างๆเนี่ย ให้ใช้อัตราการจ่ายเป็นไปตามสัญญากรมธรรม์ในแต่ละปี นะครับปัจจุบันเราใช้ตั้งแต่1 เมษายน 65 ต้นมานะครับ ส่วนสินไหมทรัพย์กลาโหมเนี่ย เป็นเงินตายตัวนะครับเป็นเงินจากรัฐบาลไม่ต้องต่อสัญญากรมธรรม์ รับ 500,000 บาทเท่ากันทุกชั้นยศ นะครับ ท่านจะสงสัยแล้วว่า ต่อมาครับต่อมา ทำไมการจ่ายสินไหมทดแทนแต่ละปียังไม่เท่ากัน อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคือว่า ระเบียบฉบับใหม่เนี่ยมีการปรับเพิ่มการจ่ายเงินสินไหมทดแทนขึ้นมานะครับจากสัญญาบัตรจากล้านจาก 140,000 เป็น 150,000 ทำนองนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เป็นการตายก่อน ที่กรมธรรม์ฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้ จะทำยังไง อย่างเช่นว่าบอกว่า ระเบียบใหม่ใช้ตั้งแต่1 เมษายน 65 ต้นมาเนี่ยเกิดตายที่31 มีนาคม 64เนี่ยทำยังไงนะครับ ก็มาดูครับว่า เคยได้ยินคำว่ากฎหมายให้ผลย้อนหลังไหมครับ กฎหมายทุกประเภทไม่สามารถไปพิจารณา ความผิดย้อนหลังของเหตุการณ์ในอดีตได้ นะครับ สินไหมก็เช่นกันนะครับตามระเบียบที่64นะในข้อ 6 บอกว่าการจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนนั้นนะ เป็นเงินที่ระบุไว้ในตามสัญญากรมธรรม์ของแต่ละปี นั่นหมายความว่า ถ้ากรมธรรม์ฉบับใหม่บอกให้จ่าย 150,000 แต่ว่าตายตั้งแต่31 มีนา 64นะครับ เอ้ย31 มีนา 65นะครับ ระเบียบใหม่ใช้ตั้งแต่1 เมษายน 65เป็นต้นมาใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้ระเบียบเกิดตายก่อนนั้น1 วันเนี่ยคุณจะต้องกลับไปใช้กรมธรรม์ฉบับเก่า เอาถามว่าแล้วในเมื่อกฎหมายมีผลย้อนหลังแล้วทำไมถึงกลับไปใช้ การจ่ายเงินในตามกรมธรรม์ฉบับเก่าได้ ก็ต้องเล่าความเป็นมาของประกันภัยแบบกลุ่มเหมือนที่ผมพูดตอนต้นว่าการทำประกันภัยแบบกลุ่มนั้นนะเนื่องจากว่าถ้าเป็นองค์กรเอกชนอื่นๆแล้วเนี่ยจะเก็บเบี้ยประกันจากพนักงานของตัวเองครับ เมื่อพนักงานของตัวเองเนี่ยได้มีการส่งเงินมาข้ามปีกรมธรรม์มาแล้วเนี่ย เกิดมาตายก่อนนะก่อนที่จะส่งในปีต่อไปเนี่ย คุณต้องกลับไปรับสิทธิ์ในปีเดิมเท่าที่คุณจ่ายเงินสินไหมทดแทนมา จ่ายค่าเบี้ยประกันมา สมมุติว่าเริ่มจากตั้งแต่วันที่1มกราคมปี50จ่ายมาแล้ว10ปีถึงวันที่31ธันวาคมปี64ไออาร์59ครบ10ปีแล้ว วันที่1มกราคมปี60ต้องจ่ายเบี้ยประกันใหม่นะครับซึ่งเข้าหลักเกณฑ์ตามกรมธรรม์ฉบับใหม่ แต่มาตายเสียก่อนนะครับคุณก็ต้องกลับไปรับเงินตามที่กรมธรรม์ฉบับเก่าทำไว้คือตั้งแต่1มกราคม50จนถึง31ธันวาคม59นี่คือความเป็นมาว่าทำไมถึงบอกว่า ต้องกลับไปใช้ จำนวนเงินตามสัญญากรมธรรม์ฉบับนั้นแต่ละปี นะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะครับ มันจึงไม่ได้หมายความว่า กำลังพลที่ตายก่อน สัญญาฉบับใหม่จะเซ็นเนี่ย เมื่อมาขอในสัญญาฉบับใหม่แล้วจะได้เงินเท่ากับสัญญาฉบับใหม่อันนั้นไม่ใช่ต้องกลับไปดูว่าณวันที่ตายนั้นนะเขาอะ อยู่ในช่วงของกรมธรรม์ที่จ่ายเงินเท่าไหร่ ครับ ครับตรงนี้ตามนี้นะครับ มันจึงเป็นข้อกำหนดต่อมาว่า หน่วยต้นสังกัดจะต้องเร่งรัดดำเนินการภายใน30วันนับตั้งแต่วันที่กำลังพลเสียชีวิต เพื่อลดปัญหาว่า จะมีการขอเบิกเงิน เพราะลดความสับสนว่าเบิกเงินข้ามปีกรมธรรม์ จึงกำหนดในระเบียบว่าหน่วยต้นสังกัดต้องเร่งดำเนินการภายใน30วันนะครับ และถ้าเกิดดำเนินการไม่ทันแบบนี้นะครับ ก็ต้องรายงานผลการสอบสวนความล่าช้าของการขอรับสิทธิ์นะครับ อันนี้เป็นข้อกำหนดนะครับตามระเบียบ ต่อมาในระเบียบฉบับใหม่นั้นน่ะระบุว่า กรณีที่รับเงินเกิน 100,000 บาทคุณจะต้องถ่าย อะไรบ้างนะครับต้องเอารูปภาพ ของบัตรประชาชนตัวเองเอามายืนยันตัวตนนะครับว่านี่คือตัวจริงนะครับ ต้องถ่ายพร้อมกับผู้รับเงินเท่านั้นเช่นเราบอกว่า มอบเงินให้กับภรรยา ต้องเอาภรรยาที่เราเซ็นสัญญามอบเงินให้นั้นนะมาถ่ายรูปร่วมกับบัตรประชาชนโดยให้ดำเนินการตามภาพนี้เลยนะครับต้องเห็นเด่นชัดทั้งตัวจริงทั้งรูปหน้าบัตรต้องชัดเจนนะครับ ต่อไปครับ สินไหมตัวที่3เมื่อกี้พูด2ตัวไปแล้วนะครับเรื่องของสินไหมพิทักษ์พลกับภัยสงคราม สินไหมประเภทที่3คือพิทักษ์พลกระทรวงกลาโหมเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกแต่ตอนต้นว่า ให้กับกำลังพลของกองทัพบกที่เสียชีวิตหรือพิการจากการปฏิบัติหน้าที่ในจชตนะครับตั้งแต่1 ตุลาคม 52เป็นต้นไป นะครับ ได้รับเท่ากัน 500,000 บาททุกชั้นยศ คำถามคือ ถ้า เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อน1 ตุลาคม 52 เช่น ได้รับบาดเจ็บถูกลอบวางระเบิดนะครับ ตั้งแต่วันที่30 กันยา 52 ก่อนระเบียบใช่ไหมครับ แต่มาปลดพิการในวันที่1 ตุลา ปี 54 คำถามว่า คนคนนั้นจะได้รับเงินหรือไม่ ในตามความจริงแล้วเนี่ย เราจะคิดว่าต้องดูวันตัวที่เกิดเหตุไปแล้วถูกต้องไหมครับ แต่ในกรณีนี้เนี่ยกลาโหมบอกว่า ให้นับวันที่ปลดพิการเป็นหลักแม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นก่อนระเบียบก็ตาม แต่มาปลดพิการในห่วงที่ระเบียบของกระทรวงกลาโหมฉบับนี้มีผลบังคับใช้เนี่ย ก็ให้จ่ายเงินสินไหมทดแทนกลาโหมได้ด้วย แต่อะไรครับ แต่ต้องไม่เกิดก่อนเหตุการณ์ที่คณะรัฐมนตรีรับรองพื้นที่3จังหวัดกับ4อำเภอเป็นพื้นที่ ในสายงานของกรมนนะครับ การแบบพื้นที่ในโครงการในกอสตสจทตนั้นนะยังไม่เข้าหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินสินไหมกลาโหมฉบับนี้ จะเห็นได้ว่ามันจะมีความเหลื่อมล้ำมาอยู่ว่ากำลังพลที่ก่อนที่วันที่ก่อนเกิด ก่อนปี47ถึง49เนี่ยจะเป็นกอสตสจทตถูกไหม แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยมันจะตั้ง ภาค4ส่วนหน้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันเข้าหลักเกณฑ์ตามมติครม.ที่รองรับว่าพื้นที่3จังหวัด4อำเภอนั้นนะเป็นพื้นที่ ความมั่นคงนะครับให้จัดตั้งกรมภาค4ส่วนหน้าได้ คนเหล่านั้นต่างหากที่มีสิทธิ์รับเงินสินไหม จากคนกลาโหมกรณีปลดพิการทุพพลภาพนะครับ แต่ถ้าตายตั้งแต่วันที่30ตุลา52เนี่ยไอ้30กันยา52เนี่ยอันนี้ไม่เข้าหลักเกณฑ์แน่นอน เพราะว่าเขาตายก่อนที่ระเบียบสิทธิกลาโหมมีผลบังคับใช้ แต่ถ้าบาดเจ็บก่อน ระเบียบมีผลบังคับใช้แล้วมาปลดพิการในภายหลัง อยู่ในระยะเวลาของระเบียบยังสามารถรับเงินสินไหมจากคนกลาโหมได้ อันนี้นะครับต้องเคลียร์นี้นะครับ ต่อไปครับ แล้วการรับสินไหมจากคนกลาโหมทำยังไง ก็ดูที่ว่ากำลังพลของเรานั้นน่ะเมื่อได้รับบาดเจ็บจากตชตแล้วเนี่ยเสียชีวิตหรือต้องปลดพิการจากตชตเนี่ย เมื่อถึงคราวที่ต้องเสนอเงินสินไหมทดแทนประเภทภัยสงคราม ก็เสนอเรื่องขอรับเงินสินไหมพิทักษ์พลกลาโหมมาในคราวเดียวกันไปเลย นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเสียชีวิตทันทีอันนี้ไม่มีปัญหา ทางฝ่ายกำลังพลของสปกทบเนี่ยจะดำเนินการขอรับสิทธิ์ทั้งสองตัวในครั้งเดียวกันเลย แต่ที่จะมีปัญหาคือคนที่ปลดพิการนะครับที่รับสินไหมภัยสงครามด้วยแล้วก็มีสิทธิ์รับเงินสินไหมของ ที่พลกลาโหมด้วยเนี่ย หน่วยจะต้องดำเนินการขอรับสิทธิ์มาในภายหลังนับตั้งแต่วันที่กำลังพลปลดพิการโดยเสนอไปที่แผนกฝ่ายบริการกำลังพลของปกพสปกทบ ครับ แต่จูนกันใหม่ทบทวน ถ้าตายทันทีที่อำเภอจะนะ ฝ่ายกำลังพลจะขอเงินสินไหมภัยสงครามพร้อมกับพิทักษ์พลกลาโหมให้ทันที ถ้าปลดพิการจากเหตุการณ์ที่อำเภอจะนะ หน่วยต้องเสนอขอรับเงินสินไหมประเภทภัยสงครามมาพร้อมกับสินไหมประเภทพิทักษ์พลกลาโหม นะครับความแตกต่างที่ว่าถ้าตายทันที ฝ่ายกำลังพลของสปกทบขอให้ ถ้าปลดพิการในภายหลังหน่วยต้องเสนอขอมานะครับ ต่อ คราวนี้ ข้อห่วงใย หลักเกณฑ์ที่สำคัญเลย กรณีขอสินไหมพิทักษ์พลนะครับในเวลาปกติ นะครับ กรณีที่เกิดอุบัติเหตุจราจรเนี่ยทั้งเป็นผู้ขับขี่ก็ตามทั้งเป็นผู้โดยสารก็ตามเนี่ย ระบุไว้ว่าจะต้องมีผลการตรวจแอลกอฮอล์เนี่ย อะไรนะเรียกว่า จะต้องแนบผลการตรวจพิสูจน์แอลกอฮอล์ในสายโลหิตมาด้วยซึ่งจะต้องระบุว่า ไม่ได้เมานะครับขับขี่โดยไม่เมา คำว่าไม่เมานี่คืออะไรนะครับจากการตรวจเลือดต้องมี เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ไม่เกิน 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ ยกเว้นกรณีต่ำกว่า 18 ปีต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์เนี่ยต้องมีไม่เกินกว่า 20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เน้นย้ำเรื่องของการ ส่งหลักฐานในการตรวจแอลกอฮอล์กรณีขอรับเงินสินไหมประเภทพิทักษ์พลครับ คราวนี้ถามว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือหน่วยจะต้องถามว่าแต่ถ้าไม่สามารถตรวจพิสูจน์ ได้ล่ะ ต้องทำยังไงนะครับ ก็ให้ ไปให้โรงพยาบาลที่รับศพ หรือว่ารับตรวจอะไรต่างๆนะครับรวมถึงเจ้าที่ตำรวจเกี่ยวข้องเนี่ย ยืนยันมาว่าไม่สามารถตรวจรับรองได้เนื่องจากเหตุผลใด ในบางครั้งกรณีที่เราเสียชีวิตนะครับตำรวจเสียชีวิต ไปแล้วเนี่ยเผาจนเสร็จไปแล้วเนี่ย แต่ว่าเจ้าที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยไม่ได้สั่งให้ตรวจแอลกอฮอล์เนี่ย มันก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า มีสารเสพติดไหม แอลกอฮอล์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยจะไม่สามารถดำเนินการตรวจได้ถ้าหากพนักงานสอบสวนหรือตำรวจเจ้าของคดีเนี่ยไม่แจ้งว่าต้องตรวจสารเสพติดหรือแอลกอฮอล์ มันจะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้ตายนะครับ เพราะนั้น โรงพยาบาลหรือว่าที่ใดๆก็ตามเนี่ยถ้าจะต้องตรวจอะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องตรวจตาม ที่พนักงานเจ้าหน้าที่หรือพนักงานสอบสวนเนี่ยแจ้งที่โรงพยาบาลว่า เคสนี้นะคนนี้นะต้องตรวจอะไรบ้าง1 2 3 4 5มิฉะนั้นแล้วโรงพยาบาลจะทำหน้าที่แค่ชันสูตรพลิกศพผลการเสียชีวิตออกมาเท่านั้นจะไม่มีผลการตรวจแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดถ้าตำรวจไม่เสนอให้ตรวจ ซึ่งไม่มีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เวลาขอผลการตรวจแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดไปเนี่ยหน่วยไม่สามารถส่งให้เรามาได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตำรวจไม่สามารถ โรงพยาบาลไม่สามารถตรวจได้เนื่องจากตำรวจไม่สั่งให้ตรวจ วิธีการแก้ปัญหาก็คือนี่ครับ ไปให้โรงพยาบาลและตำรวจของคดีเนี่ย ยืนยันมาว่าณเวลานั้นเคสนั้นเหตุการณ์นั้น ไม่ได้สั่งให้ตรวจ สารเสพติดและแอลกอฮอล์นะครับ โอเค ต่อมา ครับเรื่องของภัยสงครามนะครับในการการสนาม ต้อง มีหลักฐานชัดเจนว่าถูกกระทำจากฝ่ายตรงข้าม นะครับชัดเจนเลยนะครับว่า ต้องเกิดจากฝ่ายตรงข้าม จะมาบอกว่า เขียนพฤติกรรมว่าเกิดจาก การถูกลอบยิงอะไรก็ตามเนี่ยเป็นแท้จริงแล้วเป็นการยิงกันเองอันนี้ก็ไม่ได้ นะครับ ต้องส่งหลักฐานการกระทำว่าเกิดจากการกระทำของฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็มีหลักฐานชัดเจนว่า ถูกกระทำ นะครับอันนี้คือหลักฐานในการตรวจในการส่ง ประกอบการขอรับเงินสินไหมทดแทนนะครับ ต่อมาข้อเน้นย้ำครับ เน้นย้ำคือ การเขียนขยายใจความในการเสียชีวิตในมรณบัตรให้เขียนชัดเจนนะครับว่า บางครั้งในมรณบัตรจะระบุว่า ไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตครับ หน่วยอาจจะต้องรายงานขึ้นมาเพิ่มเติมว่าเสียชีวิตเนื่องจากอะไรนะครับเจ็บปวดเป็นอะไร เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เพราะว่าโรงพยาบาลเขาจะไม่สามารถชี้ได้หรอกว่า สมมติเราเขามาเก็บศพจากบ้านพักในหน่วยไป หน่วยก็พยายามที่จะ เรียกอะไร เอาผู้ตายออกจากที่เกิดเหตุมานอนรอให้รถมูลนิธิมารับรถโรงพยาบาลมารับเนี่ย เมื่อเจ้าหน้าที่ชันสูตรของโรงพยาบาลและมูลนิธิไปถึงเนี่ยเขาจะระบุเลยว่าไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิต นะครับก็ต้องระบุชัดเจนว่าเนื่องจากอะไรเนื่องจาก ตกบันได นะครับเจ็บป่วยด้วยโรคประจำตัวอะไรแล้วก็บางคนอาจจะเป็นโรคหัวใจแล้วก็ หัวใจเต้นเฉียบพลันแล้วก็ขาดอากาศหายใจอะไร หัวใจหยุดเต้นไปในขณะนั้นนะครับ ถ้าในมรณบัตรระบุว่าไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยหน่วยเองเนี่ยจะต้องมา สรุปผลการเสียชีวิตเพิ่มเติมว่าเกิดจากอะไรเนื่องจากเป็นกำลังพลที่ ใกล้ชิดอยู่กับหน่วยแต่หน่วยต้องรายงานได้ว่า เขามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า เขามีภาวะความเครียดอะไรหรือเปล่าอะไรครับต้องรายงานเพิ่มเติมขึ้นมาครับ กรณีบอกว่าเลือดออกในสมองเนี่ยต้องบอกเลยว่าเกิดจากการเจ็บป่วย อุบัติเหตุถูกทำร้าย นะครับ มันมีความแตกต่างกันนะครับ เจ็บป่วยอุบัติเหตุถูกทำร้ายถ้าถูกทำร้ายปุ๊บเนี่ยมันจะเกิด ความทางคดีอาญาต่อ ผู้เสียหายหรือว่าญาติผู้ตายอาจจะได้รับสิทธิเรียกร้องสิทธิจาก คู่กรณี ก็ทำร้ายได้นะครับ สำหรับการเสียชีวิตที่ไม่ชัดเจนเช่น ในมรณบัตรบอกว่าไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตแต่ พบรอยกดรัดบริเวณลำคอนะครับ หน่วยจะต้องระบุให้ชัดเจนว่าไอ้รอยกดรัดบริเวณลำคอเนี่ยมันเกิดจากอะไร เพราะว่ากรณีที่จะไม่รับสิทธิทดแทนเนี่ยคือกรณีที่เกิดจากการฆ่าตัวตาย บางคนจะแบบว่าผูกคอตายแล้วหน่วยไปถึงบ้านก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวลงมาจากที่ผูกแล้ว แพทย์ชันสูตรไปถึงอ้าวไม่เห็นในที่เกิดเหตุที่แท้จริง แล้วก็ ระบุว่าพบรอยรัดบริเวณลำคอเนี่ย เจ้าที่ชันสูตรพลิกศพเนี่ยเขาก็จะให้เจ้าที่มือจริงเนี่ยเขาจะระบุเองว่าเขาพบ ร่างตรงเนี้ย นอนอยู่ที่พื้นนะครับแต่ถูกพบรอยกดรัดที่ลำคอ ก็ต้องระบุชัดเจนว่ารอยนั้นเกิดจากอะไรนะครับ อันต่อมาก็ได้พูดไปแล้วนะครับเอกสารเรื่องการตรวจแอลกอฮอล์เรื่องการตรวจ อะไรที่ไม่สามารถตรวจได้เนี่ยก็ต้องระบุอย่างชัดเจนนะครับ ข้อที่3คือในระเบียบระบุชัดเจนว่าต้องขอภายในกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะครับก็ต้อง กรณีขอล่าช้าเนี่ย ต้องทำหนังสือนะครับมาพร้อมกับรายงานขอรับสิทธิ์มาเลยโดยที่ไม่ต้องรอทางกพทบเนี่ย ตรวจสอบและชี้แจงกลับไป ใช้เวลาไป25 นาที ทางหน่วยมีคำถามอะไรไหมครับ มีไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามอะไรผมจะถามกลับไปที่ ใครดี ผมก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าจะถามอะไรยังไงเพราะว่า เอาดีกว่าถามว่าตอนนี้หน่วยไหนมีปัญหา มีข้อขัดข้องในการขอเงินสินไหมทดแทนบ้างมีกรณีที่มีเรื่องถูกส่งกลับไปให้ สอบถามเพิ่มเติมบ้างไหมครับ มีไหมครับหน่วยไหนมีไหมครับ มีไหมเอ่ย อ๋อยอดเยี่ยม
ครับถ้าหน่วยไหนมีคำถาม ก็สามารถ สอบถามได้เลยนะครับใช้โอกาสช่องทางนี้นะครับ